แต่อันนี้ผมมีเพชรเหลืออยู่แสนเพชร ผมจะมาอำลาเกมนี้ ด้วยการสุ่ม ครั้งสุดท้ายของเกมนี้กูดูซิว่าเกมนี้มึงจะให้กูไหมสัตว์ขี่กูทำมาตั้งแต่เกมเปิดจนเกมจะจนกูจะเลิกเล่นแล้วเนี่ยมึงเอาจระเข้ใส่ตู้มาหรือเปล่าเฮ้ย มันต้องฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีสวีดัสชาวไหนข่าวชาว Soul Land ชาวแร็กนาร็อกและชาว mmorpg กันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับ Soul Land New World วันนี้ผมจะมาสุ่ม วงล้อหนึ่งแสนเพชรเอาตัวเฮียสีทองเป็นสัตว์ขี่ใหม่มานะครับตอนแรกผมเลิกเลิกผมจะมาอำลาตอนแรกผมก็เลิกสุ่มเลิกอะไรไปแล้วล่ะเกมนี้ แต่อันนี้ผมมีเพชรเหลืออยู่แสนเพชร ผมจะมาอำลาเกมนี้ ด้วยการสุ่ม ครั้งสุดท้ายของเกมนี้กูดูซิว่าเกมนี้มึงจะให้กูไหมสัตว์ขี่กูทำมาตั้งแต่เกมเปิดจนเกมจะจนกูจะเลิกเล่นแล้วเนี่ย ผมอยากจะรู้ว่าถ้าใจมึงจะให้กูไหมกูจะเลิกเล่นแล้วกูมีหนึ่งแสนเพชรมึงจะให้กูไหม ใจมึงอะเกม โอเคนะฮะ ซึ่งผมเลิกทำคลิปนี้ไปนานแล้ว อ่ะแต่คราวนี้ผมมีเพชรเหลืออยู่แสนเพชรผมก็อยากจะมาสุ่มดูว่าใจมึงอะกับใจกูอะใครจะเลิกก่อนกันไอ้เหี้ย โอเคครับวันนี้เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันแล้วแต่เลยนะฮะเราจะมาดูซิว่าหนึ่งแสนเพชรของเรา มันจะทำเหี้ยอะไรกับเกมนี้ได้บ้าง ไปเลยฮะก่อนอื่นฮะ มีเท่าไหร่ใส่หมดแม็ก หนึ่งแสนเพชรนี้มันได้ได้ได้กี่สุ่มวะ สูงสุดพ่อมึงสูงสุด ไปเลยฮะห้าร้อยมาก่อน ก็อีกห้าร้อย ผมจะเอาหมดมีฮะวันนี้ หนึ่งพันสุ่มยังเหลืออีกสองหมื่นไปอีกสามร้อย เนี่ย สองร้อย โอเค พันสองสุ่มเหลืออีกสี่พันก็จะได้ประมาณอยู่ประมาณห้าสิบไหม ห้าสิบ <coughs> เรามีอยู่หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบหกครับกูจะมาดูใจเกมมึงซิว่ากูจะเลิกเล่นเกมนี้แล้วทำคลิปนี้คลิปสุดท้าย มึงยังจะให้กูไหมโอเคครับเราจะไปแบบเร็วๆเลยเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงที่อะไรก็แล้วแต่นะฮะไป ปั๊บถ้ามึงให้กูกูอาจจะเล่นต่อก็ได้นะแต่กูก็ใจกูไปเกมอื่นละ ปั๊บไปแล้วฮะ ไปแบบรัวๆเลยนะฮะ ชื่อไม่ขึ้นอะไร เลย เอาฮะไป กูชินกับเกมแล้วครับผมชินกับมึงมากแล้วครับเกมมึงต้องให้กูมีเพชรเท่าไหร่ มึงถึงจะเออ เฮียตกใจหมดไอ้สัตว์ กูขอกองกลางหน่อยก็ได้ป่ะให้กูได้สุ่มคลิปนี้จะได้ยาวๆน้องจะได้หายคิดถึงกันนะฮะแต่ผมก็ยังไม่ได้เริ่มทำคลิป YouTube นะฮะ ผมก็จะทำเกมอื่นไปเรื่อยๆแล้วผมก็ stream เกมอยู่เพจ GodtumGamer นะฮะไปดูกันได้นะฮะ stream เอ็ม แอล บี บี นะฮะ ไป อ่ะ อ่าฮะ เดี๋ยวนี้มันกดอย่างนี้ไม่ได้แล้วเหรอ มันกดไปหมดไม่ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปต่อครับ ชื่อขึ้นมาหนึ่งทีสองร้อยยังไม่ออก เช่นเคยกับเกมตัวเฮีย
ไอ้สัส
ตัวเฮียกูจะไม่มาจริงๆเหรอแสนเพชร ไปนะฮะผ่านไปแล้วฮะสามร้อยกว่าเพชรเลยสามร้อยกว่าโล ซึ่งไม่มีหีแตกก็อะไรเลย กูอย่างชอบมึงจริงๆเลยเกมบัดซบ แม่งด่าแล้วด่าอีกก็ไม่เคยคิดจะมาดูคลิปกูแล้วให้กูบ้างอ่ะเออเลิกแม่งซะง่ายดี โอ้โหกูรักเกมมึงเลยเว้ยกูทำคลิปเกมมึงมานานขนาดไหน โอ้ ต้องให้บ่น ผมมาช็อกผมช็อกกับเกมไปนานแล้วครับชื่อผมขึ้นแค่ครั้งเดียวนะหมดไป สามร้อยสามร้อยโลนะขึ้นมารอบเดียวนะแม่ง เฮี้ยไหมล่ะ เฮี้ยไหมล่ะเฮี้ยจริง สองร้อยก็ไม่ออก นี่ไงกองกลางเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเพราะผมเลย ชื่อยังไม่ขึ้นนะขึ้นรอบเดียวคือเพชรแตกหนึ่งเพชร
ไอ้หน้าหี
หนึ่งเศษ โอ้โหเออสองร้อยขึ้นอีกหนึ่งที เกินไปเกินไปอันนี้คือเกลือเกินไปละ เฮ้ยไอคนที่สุ่มได้จระเข้นี่มึงสุ่มกันกี่เพชรวะ สุ่มได้สัตว์ขี่นี่มึงสุ่มกันคนคนละกี่เพชรอยากรู้จริงอ่ะอยากรู้จริง มันเกินไปนะเนี่ยแสนเพชรนี่อ่ะขึ้นรอบที่สองนะฮะ สองร้อยเพชรขึ้นรอบที่เอ้ยสองร้อยสองร้อยแต้มขึ้นรอบไอ้สองร้อยเนี่ยไอ้เหรียญเนี่ย เฮ้ย what the fuck มาฮะ อ่ะมาอีกครับอ่ะ กี่สิบโล กดไปจนหมดมีนะฮะไม่รู้จะเหลือไปทำไม จระเข้ ตัวเฮียกูมา คนอื่นสุ่มกันนิดนึงได้สองตัวกูนี่สุ่มมาจนเกมจนกูจะเลิกเล่นแล้วเนี่ยตั้งแต่เกมเปิดจนณถึงมาปัจจุบันนี้ ก็ยัง เงียบกริบ อ่ะสองร้อยโลครั้งที่สี่นะฮะ เงินเพชรผมไปเข้าไปอยู่ตรงกองกลางแล้ว โอ้โห ท้ออ่ะ เป็นใครก็ท้อครับ เดี๋ยวผมจะหยุดตอนเจ็ดสิบโลก่อนนะเอ้ยเจ็ดร้อยโลผมจะหยุดก่อนนะผมจะไปดูการ์ดก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขายตรงขายตัวอะไรอย่างนี้ไง ผมก็ทำการให้มันดีๆหน่อย ไป พันหกกับอีกสี่ เอ็ดเอ็ด อ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูการ์ดก่อน หรือว่าต้องเปลี่ยนที่วะ อยู่ตรงแม่น้ำจระเข้แม่งไม่ขึ้นมา อ่าอันนี้ได้สามใบนี้ได้ต่อครับ สามใบตรงนี้ก็ยังได้ไปต่อครับ น่าจะไปต่อเรื่อยๆแหละครับ จนกว่าจะหมดอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ที่ตรงนี้มันอาจจะไม่ดีครับเข้าคิวดีกว่า เจ็ดร้อยโลย้ายสถานที่ไป ที่อื่นก็ได้ครับ เอาละฮะ ผมจะมายืนอยู่ตรง ผมจะต้องแบบว่า นอนแกล้งตายไป เกมไม่สงสารจริงๆเหรอวะเฮ้ยเกม กู ท้อแล้วเว้ยเกมเนี่ยไม่ให้อะไรจริงๆเลยเหรอ ตัดขี่ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยได้เลยครับ กระดูก อี เอ็กซ์ เพิ่งได้ล่าสุดสองวันที่แล้ว คือไม่รู้ว่าจะต้องสุ่มเยอะขนาดไหนนะถึงสัตว์ขี่จะออกนะ อันนี้คือแสนเพชรแบบมันเกินแสนเพชรแล้วเนี่ยแสนสองแสนสามแสนสี่เพชรแล้วมั้งเนี่ย แสนสองหมื่นกว่าเพชรแล้วมั้งเนี่ยรวมกับครับที่ที่ผมกดไปที่มันแตกออกมาด้วยนะ หรือมึงต้องให้กูเก็บเพชรสามแสนเพชรเพื่อเอาการันตีแม่งเลยเหรอก็เกินไปปะ เพชรเป็ด ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่แตกเลยนะไอ้เพชร หกเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มา เออ เหี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็กลายเป็นสามเปอร์เซ็นต์นะนะนับนับไปอย่างนั้น อ่า เกินเกินไปแล้วแล้วอันนี้คือรอบที่เกลือที่สุดแล้วมั้งนี่แสนเพชรสองร้อยสองร้อยแตกครั้งที่ห้า แสนเพชรแตกห้าครั้งนี่คือเกลือมากเลยนะ โอ้โห เหลือจะเชื่อใครอยากเล่นต่อก็เล่นไปเลยนะครับ อ้าว เหี้ยมึงมี ที่เกมแบบโคตรเอาอ่ะเอาจนแบบ หู เอสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ไม่คิดจะออกกองกลางดูเงินผมจากจากแสนหกนะจากเพชรเป็นแสนหกนะตอนนี้เป็นจะเป็นแสนเจ็ดแล้วตั้งแต่ผมกดมาเนี่ย จะเชื่อ โอ้โห อาแสนเพชรทำไมออกจริงๆเหรอวะ โอ้โห แตกหนึ่งเพชรอีกแล้ว เฮีย หนักจริง เฮียคลิปสุดท้ายแล้วท้ายสุดแล้วล่ะครับคุณ พอแล้ว ถ้ามึงจะขนาดนี้ล่ะก็ อืมหมดไปน่าจะแสนสามแสนหมื่นแสนสี่แล้วมั้งนี่ สองร้อยแตกครั้งที่หก เฮียจะเคก็ไม่ออกไอ้กล่องไอ้ตัวเนี้ยตั้งแต่เล่นมาก็ยังไม่เคยได้เลยไอ้นี่ไอ้กระดูกห่านี้น่ะ โอ้โห เหลือจะเชื่อ แปดเพชรมามาสิบแปดเพชรมาหน่อยมา ถ้ามันจะไม่ออกจระเข้ก็สิบแปดเพชรมามาสิบแปดเพชรมามา ให้ผมได้สุ่มต่อหน่อย โอ้สองครั้งที่เจ็ดสองร้อยครั้งที่เจ็ดสองร้อยเหรียญครั้งที่เจ็ด จะเชื่อ ตอนแรกนะผมมีหวังเลยเว้ยว่าแสนเพชรน่ะ แม่งจระเข้ต้องออกแน่ไม่ก็สิบแปดเพชรอ่ะ ดูผมสุ่มจนจากแสนหกเป็นแสนเจ็ดละ ยังไม่ออกมาอยู่ อ๋อ <coughs> ร้อยเพชรสุดท้ายแล้วครับ ร้อยเหรียญสุดท้ายแล้วนะ อำลาวงการจริงๆอำลาวงการแบบดีๆหน่อยก็ไม่ได้ฮะ กูจะอำลาวงการอยู่แล้วกูขอจระเข้โชว์สักหนึ่งคลิปหน่อยกูจะได้ทำให้คลิปทำให้เกมของคุณรู้สึกว่าแม่งแจกบ้างอะไรบ้างไอ้เหี้ย เป็นจริงท้อ ก่อนจากกันนะฮะกดแปะสิบเพชรตรงนี้ก่อนจากกันผมมีอะไรจะบอก โอ้ โอ้โห โอ้โห ก่อนจากกันนะฮะ บทแปะสิบเพชรตรงนี้ก่อนจากกันผมมีอะไรจะบอก ขอให้เกมมึงเจริญเจริญเด้อสาธุ สิบสุดท้าย ปั๊บ สองร้อยออกท้ายสิบสุดท้าย เฮ้ยมันไปถึงห้าไหมไปถึงห้าโบไม่ถึงห้าอีก ผมขออันนี้หน่อย ไปให้มันถึงห้าสิ เกมแม่งเอาสุดจริงครับ ดูเอาเลย ไอ้ซิเล่นก็เล่นเด้อ เอาดูดูเอา ใครอยากเล่นก็เล่นเด้อ มา กดก๊อกละ เฮ้ยแม่ง ผมน่าสงสารจริงๆนะเว้ยผมบอกเลย แต่เล่นมาไม่เคยได้เลยเอาจนผมจะอำลาวงการแล้วอ่ะยังไม่ออกอยู่ นี่คืออะไร เออวะ มึงเอาจระเข้ใส่ตู้มาหรือเปล่าเฮ้ย วันตังฟ้า เจอกันเกมอื่น กราบสวัสดีครับ